ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าพวกพืชตระกูลถั่วมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อผักของเรา โดยเฉพาะ ธาตุไนโตรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงนำเอาสิ่งที่เหลือใช้จากการทำขนมของผมมา ทำเป็นปุ๋ยสำหรับรดน้ำผักของผมนะครับ และสิ่งนั้นก็คือถั่วเขียวนั่นเองนะครับ ผมจะนำถั่วเขียวมาแช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะเอาน้ำซาวถั่วเขียวนั่นเองครับ หลังจากนั้นประมาณตีห้าทุกวันผมจะต้องตื่นขึ้นมาทำขนมนะครับ ผมก็จะมาทำการซาวถั่วเขียว ผมจะเอาแค่เฉพาะ น้ำซาวถั่วเขียวน้ำแรกเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ น้ำซาวถั่วเขียวน้ำแรกจะมีความเข้มข้นสูงมากนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าผมล้าง ถั่วเขียวแค่น้ำเดียวนะครับ น้ำที่จะเอาไปทำปุ๋ย ผมจะเอาแค่น้ำแรกเท่านั้นครับ ส่วนน้ำต่อๆไปนะครับ ผมจะเอาเทใส่ภาชนะทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะไปรดบ่อปุ๋ยของผมอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือถั่วเขียวที่ผมพร้อมจะเอาไปทำขนมแล้วครับ ก็เลี้ยวมาที่ขนมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับถั่วเขียวก็นึ่งสุกแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ตัว วัตถุดิบครบแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำซาวถั่วเขียว มี จุลินทรีย์ EM นะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ ก่อนอื่นที่จะใช้ตัวจุลินทรีย์ควรที่จะเขย่าก่อนนะครับ เพื่อกระตุ้นให้จุลินทรีย์เขาตื่นตัวนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ 200 ซีซีนะครับ ต่อน้ำถั่วเขียว 5 ลิตรนะครับ จุลินทรีย์ EM 200 ซีซีครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะใส่กากน้ำตาลนะครับ500 ซีซีหรือว่าครึ่งลิตรนั่นเองนะครับ กากน้ำตาลมันก็จะมีความหนืดค่อนข้างหนืดนะฮะ ก็จะทำให้ติดภาชนะ เราก็เอาน้ำถั่วเขียวที่เรามีอยู่เทลงไป แล้วก็ทำการ ล้างออกให้ที่มันติดภาชนะออกนะครับ เสียดายอย่าทิ้งนะครับผม แล้วก็มาเทรวมกันเข้าไป ในตัวแกลลอนที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำถั่วเขียวที่ ทั้งหมดนะครับ เทใส่ตามเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันยังไม่เต็มนะครับ มาก็ไม่เป็นไรนะครับ คือยังไม่ถึง 5 ลิตรก็จริง แต่ว่าเราก็เอาส่วนที่เหลือ ของวันพรุ่งนี้มาใส่เพิ่มได้ แล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่ที่เรา ผลิตไว้ด้วยนะครับ วันที่ที่เราทำนะครับ ก็อีกวันหนึ่งผมก็จะเอาน้ำซาวถั่วเขียว มาเติมเพื่อให้เต็มตามจำนวน 5 ลิตรที่เรากำหนดนะครับ ตามสูตรของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ต้องได้ทีเดียวแล้วค่อยมาทำนะครับ ทำทีวันละน้อยนะครับ จนกว่าจะครบจำนวน 5 ลิตรก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปโอ้ต้องไปหามาทีเดียว หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่รวมกันเสร็จแล้วก็ทำการเขย่าเขย่าให้เข้ากันดีนะครับ แล้วก็ให้คลายฝาไว้ด้วยนะครับคลายฝาหลวมๆถ้าปิดแน่นเกินไปบางทีเราลืมไปเช็คดูมันจะระเบิดได้นะฮะ ผมก็จะทำการหมักไว้อยู่อย่างนี้ประมาณ 1 เดือน เมื่อครบ 1 เดือนแล้วผมจึงค่อยนำไปใช้นะครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการใช้ของผมนะครับ ผมจะใช้น้ำ10 ลิตรต่อน้ำจุลินทรีย์ หรือว่าน้ำหมักถั่วเขียวของผมเนี่ยแค่ 2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปพ่นให้กับผักครับ คือเราไม่ต้องใช้ปริมาณที่เข้มข้นนะครับ เราใช้ปริมาณที่ บางๆ แต่ว่าเราสามารถพ่นได้บ่อยๆ นี่ผมสามารถที่จะพ่นได้วันเว้นวัน หรือสามารถพ่นได้ทุกวันก็ยังได้นะฮะ จะไม่เกิดอันตรายต่อผักนะครับ แต่ถ้าเราใส่ปริมาณที่เข้มข้น ผักเราอาจจะตายได้นะครับ